ให้ขับเคลื่อนการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกหนึ่งโดยการสนับสนุนให้ดำเนินการศึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมถนนเลี่ยงเมืองปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองรวมทั้งการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในโครงการเพื่อรับฟังและรวบรวมประเด็นปัญหาหรือผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก่อนที่จะดำเนินโครงการสำรวจออกแบบรายละเอียดในลำดับต่อไป และเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมที่สมบูรณ์ โดยที่ผ่านมาโครงการได้จัดการประชุมปฐมนิเทศโครงการดำเนินการเมื่อวันพุธที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 มีผู้เข้าร่วมประชุม เสนอแนะแนวทางต่างๆได้อย่างเหมาะสม สำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้ที่ปรึกษาได้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสม โครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงกำ
นเรศวรร่วมกัน จัดให้มีขึ้นวันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ การจะทำอะไรถนนหนทางเนี่ยปัจจุบันตามกระบวนการแล้วจะต้องมาฟังความคิดเห็นของประชาชนถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเวลาดำเนินการต่อมาครับวันนี้ก็เป็นร่วมรับฟังความคิดเห็นในโครงการนี้ซึ่งน่าจะประกอบไปด้วยทางหลายๆภาคส่วนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้รับฟังว่า ทีมงานทาง เพราะว่าเป็น บ้านผมนะจังหวัดพิษณุโลก ครับเขาเรียกมอพะเยาแตกออกไปนะครับก็เชื่อว่า ในพื้นที่นั้นนะครับ คนมีที่มีทาง ก็ดีไปแต่คนที่รู้ว่าเส้นแนวนั้นก็จะผ่านก็จะไปสร้าง ราคาประเมินไม่แพงแถวนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อขายกันก็อาจจะแพงขึ้น ครับก็ ขอให้พวกเราตั้งใจฟังคงไม่นานใช่ไหมเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำหรับนำไปประกอบการศึกษาโครงการซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโครงการ ให้ครบถ้วนรอบด้านยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว
กดไลค์สักเล็กน้อยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ3 2 1ค่ะ
ที่ผ่านมาประมาณช่วงเมษาพฤษภาเราลงพื้นที่นะครับเริ่มลงพื้นที่แล้วก็มาจัดประชุมปฐมนิเทศนะครับที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็อันนี้ใช้ระยะเวลาเดินโครงการมาพอสมควรแล้วนะครับในวันนี้ก็น่าจะ ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับก็เลยอยากจะมานำเสนอนะครับให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านได้รับทราบผลการศึกษาทั้งหมดของโครงการนะครับก็ก่อนอื่นก็อยากจะตกลงทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่เรามาในวันนี้ครับเรามาเพื่อ อันดับแรกเลยเรามานำเสนอข้อมูลสรุปผลรายละเอียดทั้งหมดของโครงการนะครับตามที่นำเรียน ประชุมนะครับว่าอยากให้มีเอาไปเพิ่มเติมปรับปรุงประเด็นไหนให้ผลการศึกษามีความครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ปรึกษาก็จะรวบรวมประเด็นข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากที่ประชุมในวันนี้นะครับ รวมถึงที่ประชุมที่ผ่านมาทั้งหมดของโครงการนะครับ ที่เราจัดมาทั้งหมด 10 กว่าเวทีตามที่วิดีทัศน์ได้เปิดเมื่อสักครู่นะครับ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับ แล้วก็ส่วนที่3นะครับก็เอาข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะไปปรับปรุงให้มีประโยชน์กับโครงการนะครับ ทีนี้ประเด็น